สวัสดีครับทุกคนกินกับกี้อร่อยทุกอย่างเพราะไม่อร่อยเราไม่กินครับทุกคนครับวันนี้ครับตำถั่วนะครับแล้วก็มีเขียดทอดนะครับนี่เลยแล้วก็เป็นนมย่างครับผมเดี๋ยวเรากินกันเลยนะครับ วันนี้มุมกล้องอาจจะแตกต่างสักนิดนึงนะครับไม่ลองไม่รู้ครับทุกคนนะฮะทานส้มตำกินยำอย่างเงี้ยเวลาคนดูครับชอบบอกว่ามันไม่ค่อยเห็นอาหารก็เลยเอ้ยเปลี่ยนเป็นแนวตั้งบ้างก็ได้นะครับไปเดี๋ยวเรากินกันเลยเดี๋ยวขอลองท้องก่อนนะนมย่างก่อนทุกคนอืม อืมอร่อย กรุบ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  เห็นหน้ากี้ชัดไหมอ่ะ อืม ตำถั่วแซ่บมาก น้องเขียดครับ ตอนเด็กๆนี่แทบจะไม่เคยกินเลยนะครับเขียดเนี่ย <laughs> มากินตอนโตเนี่ยอร่อย เขาทำแบบแดดเดียวมา เหมือน feel กินปลาหมึกแห้งอะครับ พอดีวันก่อนกี้แบบว่า ลง TikTok กินเขียด แล้วคนแนะนำเยอะครับว่าให้เอาตำกินเขียดเนี่ย ต้องกินคู่กับตำถั่ว อร่อยจริงๆด้วย ขาชี้กระโดกกระเดะ <laughs> มันเข้ากันเนาะทุกคน ถั่วกรอบๆหอมๆกับ เขียด อืม ก็เดี๋ยวเรื่อง น้องปั้นอย่างเงี้ย มุมกล้องถ้าวันนี้ไม่ได้ก็กลับไปเป็นเหมือนเดิมครับ <laughs> ทุกคนช่วยคอมเมนต์หน่อยนะ แต่หลักๆก็น่าจะเหมือนเดิมนะครับ ยกเว้นเป็นพวกส้มตำยำอย่างเงี้ย ถ้าเป็นแบบนี้มันก็จะชัดกว่า เนาะ เขียด อืมกรอบมาก ไม่กินหัวก็อร่อยเหมือนกันนะ กินแค่ตัวที่มันเป็นขาของเขา มันเยอะกินของน้ำกัน แซ่บๆข้าวเหนียว หอนๆอืม อืม นมย่างก็กุดกุดกุด เหนียวหน่อยอร่อยแน่ <laughs> ได้ใช้แบบบริหารกรามอร่อยแน่นอน เมนูง่ายๆครับอันนี้ แต่แซ่บ มาครับทุกคนตำถั่วฮะ หมดไปแล้วหนึ่งห่ออย่างรวดเร็ว เดี๋ยวขึ้นห่อสอง เอาถั่วเข้าไป ตามด้วยน้องเขียด ข้าวเหนียวติดมือเหลือเกิน อืม เขียดทอดมาไม่เยอะครับวันนี้ จำปิจำปิ อืม นมเหนียวมาก เหนียวเหนียวนี่แหละอร่อย บริหารกรามอะ กรุบกรุบ นม แต่เหมือนวันนี้น่าจะเป็นนมหมูนะครับไม่ใช่นมวัว ชอบกินนมวัวมาก มันจะแบบมีความหอมของกลิ่นเนื้อ แต่มันหากินยากเนาะ เราก็ได้กินแต่นมวัวนมหมูนี่แหละ ที่ร้านมี ซื้อมาครับวันนี้ กรอบถึงดาวอังคาร <laughs> อ่าครับทุกคนวันนี้ง่ายๆสบายๆนะครับ กินตำถั่วไปด้วยกันนะครับ ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แชร์ให้เพื่อนดูกันเยอะๆนะครับผมอยากให้กี้กินเมนูอะไรแนะนำกันเข้ามาและได้เลยนะครับผมวันนี้ลาเพียงเท่านี้กินกับกี้อร่อยทุกอย่างเพราะไม่อร่อยเราไม่กินสวัสดีครับทุกคนบ๊ายบาย